สวยจังเลย
โอ้โหขอบคุณมาก
ผมยินดีที่ได้มาพบคุณ
ผมยินดีที่ได้พบคุณ
คุณยินดีครับ
คุณยินดีไหมครับ
อ๋อ ยินดีจ้ะ
นี่พี่นาย ยินดีไหมครับ
ยินดีจ้ะ
หงายต้องหงายเยอะๆ
อุตสาหจะน่าเกลียดเปล่าเป็นพระเอกนะ
ฮะ
ไม่โอ้ไม่น่าเกลียดหรอกมึงเชื่อกูดิในโรงเนี่ยไม่มีใครดูอับปรีเท่าอีนั่นแล้ว มึงทำไปเถอะมึงเชื่อกูดิ ชื่ออุสาเหรอครับ
อุตสาหเหรอครับ
มีแฟนหรือยังครับ
มีแฟนหรือยังครับ
อ๋อฉันยังไม่มีหรอกจ้ะ
ดูดิดูนะ อย่างนี้คือมึงยืนอย่างนี้ใช่ไหมมึงยืนอย่างนี้มีแฟนหรือยังครับ
ยังไม่มีจ้ะ
มึงต้องอย่างนี้
น่าเกลียดไปเปล่า
ผู้ชายต้องมีลูกเล่น มีแฟนหรือยังครับ
มีแฟนหรือยังครับ
ยังไม่มี
อย่างนี้แหละโอ้โหมึงเคยติดมึงเชื่อกู
บอกว่ากูอายชิบหายเลยว่ะอย่างเงี้ย
อะไรนะ
สภาพนี้กูอายชิบหายเลย
ล้างหน้าไปไม่ต้องเล่นลิเกมึงอะ
เดี๋ยวกูลาออกเลยนะกูลาออกเลยนะ
อะไรนะ โอ๊ยไม่เอาดิออกดิ
ทำไมอ่ะ
มึงออกไม่ได้
ทำไมออกไม่ได้
แล้วกูจะเกาะใครกินไอเวนอยู่กูก่อน ชื่ออุตสาเลยครับ
ชื่อสาเหรอครับ
โอ้ถามสามรอบแล้วใช่จ้ะ
ผมอยากถามซ้ำๆไป
ผมอยากถามซ้ำๆไป
ทำ
ชื่อคุณจะได้ซึมซับในหัวใจผม
ชื่อคุณจะซึมซับในหัวใจผมนี่มึงบอกกับใครบ่อยวะเนี่ย
โอ้โห
เอ้ยบอยเป็นเรื่องเดี๋ยวเป็นเรื่องอีกไอ้แน่แมว มึงนี่ขยันจังอุตสาจ้ะ
อุตสาห์จ้ะ
เป็นแฟนกับพี่ได้ไหม
เป็นแฟนกับพี่ได้ไหม
โอ๊ยมันจะเร็วไปหรือเปล่า
เฮ้ยทำไมพูดอย่างนี้
เฮ้ยทำไมพูดอย่างนี้
ขึงขัง
ใหญ่
ให้เขาดูมีทั้งเข้มมีทั้งอ่อนมีทั้งหวานมีทั้งนุ่ม
อ่ะ
ให้ผมเป็นแฟนคุณได้ไหมครับ
เพิ่ง
นี่ประตู
จ๋าแม่ให้ใครจ๊ะ ให้แน็กแล้วแม่ชี้หน้าผมทำไม
นะ
ไม่เขาชอบไงในคนนี้แหละชอบ
ไม่กูจะเดินไปไหว้แม่เขากูไม่ทำอะไรหรอก
นี่ ครับแม่
ขอบคุณพี่สาวนะครับ ขอบคุณนะฮะ
โอ้ยผมครับ
โอ้
นายมานี่
อีนัตตี้ใส่ชุดลาตรีด้วย
โอ้ใส่ชุดลาตรีทำไมเหมือนชุดลาตายเลยวะ
โอ๊ยเหมือนเจ้าสาวเลย
ขอบคุณครับนี่ประตูแม่เพน
แม่เพนประตูแต่แป๊บนึงนะแป๊บนึงเฮ้ยตื่นเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตื่นเฮ้ยตื่นก่อนตื่นตื่นตื่นเฮ้ยไอ้หนูเฮ้ย
มาจากสระบุรี
โอ๊ย เด็กว่ะ
เฮ้ยหนูตื่นเฮ้ย
เฮ้ยไอ้เหี้ย
เฮ้ยตื่นแล้วเฮ้ยลิเกเล่นแล้วมึงดูลิเกเลย ไอ้เหี้ยเด็กดูดกัญชาแน่ๆเลย บ้านกูถ้าปลุกขนาดนี้ต้องตกใจขี้เยี่ยวราดแล้วนะ เฮ้ยหนู เฮ้ยนี่มึงดูมีลิเก เฮ้ย เดี๋ยวดิมึงดูมีลิเก
เดี๋ยวเด็กร้องไห้พี่นายฮะ
ไม่